มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฟางเส้นสุดท้าย วันเดอร์เฟรมอัดคลิประบายทั้งน้ำตา โดนล้อปมน้ำหนักตัว ความอดทนของคนมีขีดจำกัดและเหมือนตอนนี้ก็ทนไม่ได้อีกต่อไปนะคะสำหรับคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่เขียนถึงศิลปินสาววันเดอร์เฟรมสุภัคชยา สุขใบเย็น หรือว่าวันเดอร์เฟรมวัย ยี่สิบเก้า ปี เรื่องรูปร่างของเธอ หลังได้เห็นคลิปบางส่วนจากคอนเสิร์ตงานหนึ่งนะคะ ในทำนองที่ว่าวันเดอร์เฟรมตอนแรกผอมนะ พอมาตอนนี้ระยับอวบเลย ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวใช้พื้นที่บนช่องทาง TikTok อัดคลิประบายความในใจทางน้ำตา เกี่ยวกับคำวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวนะคะ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า เราโดนล้อเรื่องของน้ำหนักมาตั้งแต่จำความได้ ผ่านมา ยี่สิบเก้า ปี สังคมแห่งการบูลลี่ ไม่มีอะไรพัฒนาเลย คนพิมพ์แป๊บเดียวก็ลืม แต่คนที่โดนอะไม่เคยลืมเลย โดยเนื้อหาในคลิป วันเดอร์เฟรม ได้พูดเอาไว้ว่า คือเราอะตอนแรกเราผอมกว่านี้เยอะ แต่ว่าเราอะขาหัก เราก็เลยไม่ได้ขยับร่างกาย เพราะว่าเราเดินไม่ได้อยู่สองเดือน น้ำหนักเราก็เลยขึ้นมา และนั่นก็คือเป็นคอนเสิร์ตแรกหลังจากที่เป็นคอนเสิร์ตแรกหลังจากที่เราเดินได้ และกลับมาเต้นได้อีกครั้ง ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องบูลลี่เราขนาดนี้ น้ำหนักเราขึ้นมันก็ขึ้นที่ตัวของเราเอง ไม่ได้ไปขึ้นกับพวกคุณสักหน่อย ทำไม จริงๆเรารู้สึกดีกับร่างกายตัวเองนะ แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทุกครั้งที่เราเห็นคอมเมนต์พวกนี้มันทำให้เราแบบ มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองน้อยลง ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควรเป็นแบบนั้นเลย ฟางเส้นสุดท้ายค่ะ วันเดอร์เฟรมอัดคลิประบายทั้งน้ำตาโดนล้อปมน้ำหนักตัว เป็นกำลังใจให้คุณวันเดอร์เฟรมนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ